ขอไปข้อ เก้าสิบแปด It seems likely that in the future the practice of medicine will consist with a combination of approaches drawn from a variety of cultures. บอกว่ามันดูมีแนวโน้มดูเหมือนว่า ในการรักษาในอนาคตเนี่ย in the future the practice of medicine ก็คือในการรักษาในอนาคตเนี่ย จะ consist with a combination ก็คือจะประกอบด้วยการผสมผสานระหว่างวิธีการ approaches แปลว่าวิธีการ วิธีการที่ drawn from a variety of cultures คือวิธีการที่ได้รับมาจากวัฒนธรรมที่หลากหลายนั่นเองค่ะ คือการรักษาในอนาคตเนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีเป็นการผสมผสานระหว่างวิธีการรักษาต่างจากวัฒนธรรมต่างๆ มารวมกัน ข้อหนึ่ง it seems likely คือมันดูมีแนวโน้มดูเหมือนว่าใช้ likely ได้ข้อหนึ่งก็ถูกนะคะ มา approaches drawn from ก็คือไอ้วิธีการเนี่ยที่ drawn from ก็คือถูกดึงมาจาก culture คือวัฒนธรรมวัฒนธรรมที่หลากหลาย ดังนั้นใช้คำว่า drawn ได้ variety variety of culture ก็คือวัฒนธรรมที่หลากหลายเติม s ได้นะคะ ข้อนี้ผิดง่ายมาก แก้ก็คือข้อสองนั่นเอง consist consist with ไม่ได้ค่ะ เราต้องการแปลว่าประกอบด้วยคำว่าประกอบด้วยคือ consist of ค่ะ ไม่ใช่ with นั่นเอง ข้อนี้แก้ง่ายมากก็คือ consist of แปลว่าประกอบด้วยค่ะ นะคะ ข้อนี้ก็คือใช้ผิดจาก of เป็น with นั่นเองค่ะ